ครับ สวัสดีครับผมเพื่อน ทุกท่านครับ ในวันนี้วัดโซลาร์เซลล์ จะมา รีวิวว่าเมื่อวานได้ติดซัมเบิร์ดไป ปั๊มน้ำสามแผง 350 วัตต์ครับ ตอนนี้แรงครึ่งครับ ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกาตรงครับวันนี้ ตอนนี้ท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ ตอนนี้น้ำไหลแรงมากนะ ขนาดเช้ามากนะผมไหลแรงมากเลย ถ้าแดด 5 โมงเที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3นี่จะแรงขนาดไหนครับผม ดูนะครับผม ติดโซลาร์เซลล์ครับ สามแผง ใช้หนึ่งแรง สบายสบายเลยครับ น้ำเนี่ย ไม่อดไม่อยากครับผม สบายสบายครับ แรงมากถือว่าแรงนะครับ เรามองในกล้องเนี่ยเหมือนว่ามันไม่แรงนะ นี่แค่เวลา8 โมง 8 โมงเช้านะครับผมตอนนี้ เมื่อติดตั้งเสร็จก็ เมื่อวานนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงก็ได้สูบน้ำพักหนึ่ง วันนี้ก็กะว่าจะสูบให้เต็มที่ว่าวันนี้ ตรงนี้ว่าจะเป็นทะเลไหมครับ ตอนเนี้ย วันเนี้ยว่าจะเอาให้เป็นทะเลครับผมในล็อกเนี้ยครับผม สูบแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้สูบแป๊บเดียวครับ เวลา 8 นาฬิกาแค่นั้นเองนะครับผม นี่เพิ่งสูบครับผมครับ ตอนนี้ท่อผมก็ยังไม่ได้วาง ไม่ได้วางไว้ไง ครับผม ตอนนี้ท่อ ผมก็ว่าจะวางเป็นแนว บ่อแนวคันคูคลอง ครับผม นะครับ ถ้าสนใจกับวัดโซลาร์เซลล์นะครับผม 0981850578 0981850578 ครับ สนใจติดต่อช่างวัดได้นะครับโซลาร์เซลล์ครับมีเงินมากเงินน้อยครับ จะใช้ครัวเรือนก็ใช้ได้ครับ ราคา ไม่แพงครับผม แต่เราใช้คุ้มครับผม แผงโซลาร์เซลล์รับประกัน 20 ปีครับผม ปั๊มน้ำรับประกัน 2 ปีครับผม แต่มากกว่านั้นครับผมปั๊มน้ำคือแค่เอากันรับประกันกันครับผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เดินท่อนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็ ทำของตัวเองก่อนครับ วันนี้ยังไม่ว่าจะออกไปงานทำงานนอกต่อครับผมก็ดูความเรียบร้อยทาง นี่ก่อนตอนนี้ ผมเองวัดโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ก็ ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้ครับผม ตอนนี้ขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้เนี่ย ก็เริ่มวางท่อเป็นแนวนะครับผม ทำโคกหนองนาโมเดลครับผม คือทุ่งนาเรานี่ ทำนาปีนี้ได้ 4 กระสอบไร่หนึ่งอ่ะ มันไม่คุ้มครับผม มันแล้งครับผม ที่จริงถามว่าบ้านผมเนี่ยน้ำดีไหมดีมาก น้ำนี่แค่ 9 เมตร แถวอื่นเขาจะมีแต่ 50 60 70 100 เมตร แล้วแต่สถานที่ครับผม แต่บ้านผม 9 เมตรน้ำครับ น้ำจะดีนิดหนึ่งครับ ผมก็เลยตัดสินใจ เราทำนาเราก็ได้แค่นั้นแหละ อ่ะครับ ผมก็ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ตอนนี้ก็แค่พอได้สูบน้ำก่อนครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยครับวันนี้ นี่ครับ สามแผงครับ สูบน้ำแรงมากครับ วันหนึ่ง โอ้ ถ้าจะเอาน้ำใช้แต่ละวันเนี่ย สระหนองนี่นะครับผม ลึกประมาณ 2 เมตรครับ สูบไม่เกิน 2 วันครับ เต็ม 2 วันเต็มเลยครับเนี่ย เนี่ยลึก 2 เมตรครับ นี่ตัวนี้ขุดบ่อปลาครับผม ตัวนี้เมื่อวานก็ทำไป เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นไงครับเนี่ยทำแบบนี้ครับผม แบบนี้ วัดโซลาร์เซลล์ทำให้มันเป็น คือเอาพอได้ใช้ก่อน เดี๋ยวก็จะทำโครงใหม่ แล้ววัดโซลาร์เซลล์จะลงอีกแผงครับ อีกบ่อครับผม ตอนนี้ก็ให้ไปทีละบ่อครับ ตอนนี้อ่ะมาดูกล่อง control เนาะ กล่อง control ของช่างวัดก็ยังไม่ได้อะไรนี่ครับ ตอนนี้เมื่อวานนี้ก็เพิ่งเสร็จเนาะ อ่ะ เห็นกันไหมเนาะ เมื่อวานเสร็จก็ยังไม่ได้ขันน็อต เอาเชือกอะไรมัดไว้เฉยๆ เมื่อวานนี้ลมแรงหน่อย นึกว่าฟ้าผ่า ว่าจะต่อสายกาวก็ยังไม่ได้ต่อ กำลังจะต่อสายกาวครับผม เนี่ยจะเป็นตู้ control ครับผม ตัวนี้ท่าน ปั๊มน้ำเราน้ำไม่พอ มันจะตัดอัตโนมัติ เพราะแดดเราเปิดทิ้งไว้เลยครับ ตัวนี้เปิดทิ้งไว้เลย ไม่ต้องไปเสียดายน้ำครับผม เราเปิดที่ไหนก็ช่างครับผม เปิดทั้งปีทั้งชาติยังได้เลยครับ ไม่ต้องปิดก็ได้ครับผม เรามีทำกันฟ้าผ่าให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่สวยเนาะ ผมก็ยังเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน ยังมันก็เกือบมืดแล้ว ก็เลยนี่นะครับผม ข้างล่างเราก็ทำเป็นหลังคานั่งเล่นได้ครับผม ไม่มีรั่วครับ เราก็เอาซิลิโคนยานิดนึง ตรงตะเข็บมันเนี่ย ตรงตะเข็บมันหน่อยนึง เราจะได้สบาย ตรงนี้ก็เป็นร่มให้เรานั่งได้สบายสบายไง อ่ะ เนี่ย <coughs> แผงมัน สามแผงครับ สามแผงต่อน้ำหนึ่งแรง สบายสบายเลยครับ ไม่ต้องห่วง น้ำบ้านผมเนี่ยอุดมสมบูรณ์มากครับนะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ สามบ่อใหญ่ครับ สามบ่อใหญ่ ครับผม แบบสบายสบายเลย อ่ะ ถ้าสนใจก็ช่างวัดโซลาร์เซลล์นะครับผม 0981850578 ครับ ID ไลน์ก็อยู่ในเบอร์นี้แหละครับผม ก็สนใจทักมาได้นะครับผม ก็ ไม่ถามว่า โอ้ ช่างวัด โอ้ ผมมีเงินเท่านี้เท่านี้ ได้ไหม โอ้ คุยกันได้ครับผม ครัวเรือนเอาใช้ครัวเรือนครับผม ไม่ต้องลงทุน ไม่แพงครับผม ไม่แพงครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ อ้าว สนใจติดต่อนะครับ 0981850578 ครับ คมนี้ผมขอลงคลิปวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ